วันนี้นะคะยายปาจะมาทำ แกงหน่อไม้นะคะ ของแช่แข็งทั้งนั้นนะคะที่เอามาจากไทยนะคะพริกสดแช่แข็งจ้ะ เนาะนะคะ แล้วก็ตะไคร้แช่แข็งนะคะ แล้วก็มีใบยะนางนะคะยายปาใช้วิธีแบบนี้นะคะใบยะนางเอามาแต่ไม่ได้ คั้นเป็นน้ำเนาะเอามาเป็นใบๆแล้วก็ทำความสะอาดเสร็จ ฉับแห้งเสร็จแล้วนะคะยายปาก็เอามาห่อด้วยกระดาษเนาะนะคะเนี่ยนะคะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะยังเขียวอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องเนาะยายปาก็จะเอาออกมาใช้ไม่เยอะเนาะนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะหน่อไม้นะคะหน่อไม้อัดที่ยายปาเอามาสับๆแล้วก็ตากแห้งเพื่อเอามาแกงกินที่ต่างประเทศนะคะ ยายปาก็ใช้หม้อขนาดนี้เนาะยายปาก็จะเอาใบยะนางนะคะใบยะนางนี่ทำความสะอาดก่อนที่จะม้วนเรียบร้อยแล้วนะคะยายปาก็จะใช้ไม่เยอะเนาะนะคะ จะเอาแค่กะประมาณแค่น้ำเขียวๆแค่นั้นเนาะนะคะ ถ้ายายปาเคยคั้นเป็นน้ำๆใส่ขวดไว้แล้วนะคะแล้วเขาจะเป็นน้ำแข็งเนาะนะคะเวลาละลายอ่ะน้ำ เขาจะ มีส่วนผสมของน้ำเยอะมากกว่าน้ำยะนางนะคะเนาะแต่ถ้าเอามาแล้วนะคะเราเอามาพันกระดาษทิชชู่เนาะนะคะกระดาษทิชชู่ที่ซับน้ำมันเนาะนะคะก็จะเก็บความเขียวไว้ได้ดีนะคะแล้วก็แช่แช่แข็งไว้เนาะนะคะ ยายปาจะเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อ กับน้ำยะนางเนาะเพื่อคั้นนะคะคั้นน้ำยะนางจ้ะ ยายปาขอคั้นก่อนน้ำยะนางก่อนด้วยจ้ะ เนี่ยนะคะน้ำยะนางยายปาก็คั้นเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะก็ได้น้ำยะนางเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวยายปาจะเอาไปตั้ง ไฟเนาะนะคะ ยายปาก็เตรียมโคกเนาะนะคะยายปาก็จะใส่ หอมลงไปนะคะหอมแดง กระเทียมจ้ะ แล้วก็นะคะตะไคร้แช่แข็งเนาะเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ยายปาก็จะใส่เกลือป่นลงไปเนาะนะคะใครมีเกลือเม็ดก็ใส่เกลือเม็ดได้นะคะยายปาใส่เกลือป่นจ้ะ เพื่อโขกนะคะ โขกน้ำพริกแกงจ้ะนะคะแกงหน่อไม้เนาะ ขอเวลาโขกก่อนด้วยจ้า ยายปาก็จะใส่พริกสดที่ยายปาแช่แข็งไว้นะคะทุกอย่างที่ยายปามาจากเมืองไทยนะคะจะแช่แข็งหมดเลยเนาะนะคะ แล้วก็โขกค่ะ ยายปาก็ตำน้ำพริกไปเรียบร้อยนะคะ ก็นี่นะนะคะ ก็มีปลาร้าสับที่ยายปาซับมาจากเมืองไทยนะ ยายปาก็จะใส่ปลาร้าสับลงไปนิดนึง ปลาร้าสับนี่ยายปาทำเป็นปลาร้าทรงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ก็เอามาโขลกปนกับพริกแกง ที่ยายปาตำไว้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะน้ำพริกแกงนะคะ ยายปาก็ตั้งหม้อแกงเนาะนะคะ เปิด ไฟนะคะ ตั้งหม้อน้ำยานางนะคะ รอน้ำเดือดจ้ะ ยายปาก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยเนาะนะคะ ก็ตำหยาบๆนะคะ ตำแรงไม่ได้ กลัวคนแก่ข้างบ้านจะตกใจ ทำกิน อยู่ต่างแดนอย่างเงี้ยแหละพี่น้องนะ ชีวิตแม่บ้านต่างแดนจ้ะ ป้าก็จะใส่น้ำล้างโคกที่ตำพริกลงไปด้วยเนาะ รอน้ำแกงเดือดเนาะ อันนี้คือของที่ยายปาเอามาทำเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นเอามาจากไทยทั้งนั้นเนาะนะคะ ใบยะนางนะคะพี่น้องยายปาทดลองทุกอย่างเลยนะคะ ใบยะนางนะคะ คือเรา เอามานะคะไม่ต้องเมื่อก่อนยายปาทดลองเนาะแบบเอาแบบ เอามาถึงแล้วเอามาคั้นน้ำใส่ขวดนะคะ แช่แข็งเนาะนะคะ เวลาเราออกมากินอ่ะ มันก็เหมือนกับว่ามันไม่เขียว เนาะเหมือนอ่าพอเราไปแช่แข็งแล้วเหมือนเรามันผสมเป็นน้ำแข็งเนาะเวลาละลายปุ๊บน้ำจะเยอะ อ่าความเขียวก็จะน้อยลงเนาะนะคะกลิ่นหอมก็จะเจือจางลงนะคะยายปาก็เลยลองเอามาสูตรใหม่ก็คือเอาเก็บใบยะนางมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เอามา พันกระดาษซับน้ำมันนะคะหรือกระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ได้นะคะม้วนม้วนๆนะคะเก็บแช่ช่องฟิตได้นะคะเขาก็จะเป็นใบเขียวเหมือนเดิมเนาะนะคะหรือจะออกสีคล้ำๆนิดนึงแต่ก็ยังเอามากินแล้วก็มาคั้นเป็นน้ำสีเขียวได้นะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ที่ยายปา ทำตากแห้งมาเนาะนะคะ เราก็จะมาใส่แค่กำเดียวนะคะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นอืดเนาะนะคะ คลายตัวนะคะ เป็นหน่อไม้อัดที่ยายปาทำตากแดดเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อืม กลิ่นหอมนะคะ หน่อไม้เขาก็จะเริ่มคลายตัวนะคะ จากไอ้สีเข้มๆก็จะกลายเป็นสีอ่าเหลืองๆ เป็นหน่อไม้อัดธรรมดา เห็นไหมคะ เป็นหน่อไม้อัดที่ยายปาทำซอยๆมานะพี่น้อง เนี่ยนะคะ เราจะมาแกงเนี่ยขยุ่มแค่กำมือเดียวนะพี่น้อง อย่าไปขยุ่มเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเขาคลายตัวแล้ว เขาก็จะเหมือนหน่อไม้ตามปกตินี่แหละจ้ะ ใส่เห็ดนางรมที่ยายปาตาก ตากลมมานะคะ เป็นเห็ดนางฟ้านะ เห็ดนางฟ้านะคะ ตากลมเนาะนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนจะตากเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ คือถ้าบ้านใครมีเยอะก็ทำ นะ เนี่ยนะคะ เร็วก็คนค่ะ อยู่ต่างแดนนะคะพี่น้อง ชีวิตในต่างแดนเนาะนะคะ ก็มีทั้งของสดมั่งของไม่สดมั่งเนาะนะคะ ถ้าของสดก็ซื้อที่นี่เนาะนะคะ แต่ก็จะแพงนิดนึงเนาะนะคะ แต่เวลาถ้าเกิดเราไปเมืองไทยดีแล้วนะคะ ยายปาก็เอามาทุกปีเห็นบ่ค่ะ หน่อไม้เขาก็จะคลายตัวเป็นสีปกติเลยเห็นบ่ค่ะเนาะนะคะ เห็ดเหมือนกันนะคะ เห็ดนางฟ้าเขาก็จะ คลายตัวนะคะ จากที่เราตากแดดนะคะ พอมาถึงปุ๊บนะคะ เรามาใส่แกงหรือใส่ผัดนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะคลายตัวเป็นเห็ด นางฟ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะเนาะนะคะ เป็นปกติเลยนะคะ ชะอมค่ะ ชะอมยายปาก็ ลวกนะคะ แล้วก็แช่แข็งเนาะนะคะ ปั้นเป็นก้อนๆเนาะ เอาไว้สำหรับใส่แกงนะคะ นี่ จากนั้นมาก็เป็นหน้าที่ชะอมแล้วค่ะ เราต้องการใส่กี่ก้อนนะคะ ยายปาก็ทำเป็นก้อนเล็กๆขนาดนี้เนาะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยายปาก็จะใส่สักสี่ก้อนเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ เราก็จะได้แกงหน่อไม้แซ่บๆนะคะ น้ำยะนางเขียวๆนะคะ นี่แหละค่ะ เอ่อ ยายปาก็เอามาทำให้ชมเนาะนะคะ ว่า เอ๊ะ ที่ของที่ยายปามาเนี่ย เป็นสีสันยังไง นี่เนาะนะคะ เห็นบ่ค่ะ ชะอมก็ยังเขียวสดใส เห็นบ่ค่ะ กลิ่นฉุนเหมือนปกติเลยนะคะ เย็น เอ่อ หน่อไม้นี่นะคะ เรามากรีดๆตากลมนะคะ อาจจะสีออกส้มๆเนาะนะคะ แต่พอมาถึง พอเราเอามาแกงหรือมาแช่น้ำแล้วเขาจะคืนตัวเป็นสีเหลืองตามปกติเนาะนะคะ เหมือนหน่อไม้ปกติเลยนะคะ เห็ดก็เหมือนกันนะคะ เห็นบ่ค่ะ เนื้อเห็ดเนาะ เดี๋ยวยายปาจะหาเนื้อเห็ดให้เนาะ เนื้อเห็ดก็คือเหมือนเดิมเนาะนะเขาก็จะคลายตัวเป็นเห็ดนางฟ้าเหมือนเดิมเลยจ้ะเนาะนะคะ นางฟ้าแปลงร่างนะคะเนี่ยเห็นบอกค่ะ จากแห้งๆนะคะ ก็จะได้รสชาติ ตามที่เราเหมือนเราซื้อสดๆเลยนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเนาะ ยายปาก็จะใส่น้ำปลาร้าจ้ะสักช้อนหนึ่งเพราะว่าใส่เนื้อปลาร้าสับแล้วนะ ขาดไม่ได้คือผงนัวจ้า ใส่สักช้อนหนึ่งเนาะเสริมความแซ่บนะคะ แกงหน่อไม้ แม่บ้านต่างแดนนะคะของที่เอามาจากเมืองไทยด้วยจ้ะพี่น้องเนาะนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนาะนะคะ ยายปาก็ปิดไฟเลยด้วยจ้า คลิปนี้นะคะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายปา Channel Yaiplakonkho ด้วยด้วยจ้า นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แกง ยายปาก็จะตักโชว์เลยให้เห็นเลยนะคะ แกงหน่อไม้ มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ในต่างแดนพี่น้อง ใส่ชะอมใส่เห็ดนางฟ้าค่ะ น้ำยะนางนะคะ เห็นบ่ค่ะ ยายปาก็พยายามหาสูตรนะคะที่จะเก็บเอามาถนอมเอามากินต่างแดนเนาะพี่น้องนะ ทดลองแบบ ทุกหลายรูปแบบเนาะนะคะแต่รูปแบบนี้ใช้ได้ดีที่สุดเนาะนะคะยะนางนะคะ คือเอามาห่อกระดาษแช่แข็งนะคะหน่อไม้อัด ขีดเป็นฝอยๆตากแดดเนาะนะคะ เห็ดลมตากตากตากแดดตากลมได้หมดนะคะ แต่ตากลมจะดีที่สุดเนาะนะคะ ให้โดนแดดน้อยๆนะคะโดนลมเยอะๆเนาะ